ก็สวัสดีครับผมหมอเบนซ์เหมือนเดิมนะครับวันนี้จะมาให้ติดตามดูนะครับเคสที่หมอทำการแก้ไขนะครับเป็นโปรแกรมฟิลเลอร์ใต้ตานะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้าสั้นๆนิดนึงนะครับทำไมวันนี้ถึงเลือกเข้ามาปรึกษาฉีดฟิลเลอร์ที่ PJ Clinic ครับ
ติดตามเพจของของคุณหมอมานานแล้วค่ะ แล้วก็เห็นรีวิวเยอะ วันนี้ก็เลยมามาให้คุณหมอดูแลค่ะ
บริเวณใต้ตารู้สึกว่ามันเป็นตำแหน่งที่น่ากลัวใช่ไหมครับก็เลยกังวลเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญ แล้วก็ต้องมาคลินิกที่คุณหมอมีประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอเก่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูของคุณตอมแต้มนะครับเดิมนะครับที่มาปรึกษาหมอนะครับจะเห็นว่าหน้าแก้มนะครับทรุดตัวลงนะครับนี้ก็จะเกิดจากโครงสร้างกระดูกที่หน้าแก้มสองข้างนี้ทรุดตัวลงพร้อมกับไขมันหน้าแก้มที่หายไปนะครับแล้วก็มีไขมันบริเวณใต้ตาที่ปูดออกมานะครับตรงนี้เนื่องจากว่ากระดูกหน้าแก้มเนี่ยมันหายไปก็จะทำให้เห็นว่ามีความดำคล้ำใต้ตาแล้วก็มีถุงใต้ตานะครับเดี๋ยวลองยิ้มนิดนึงนะครับจะเห็นว่าใต้ตาดีขึ้นชัดเจนนะครับแล้วก็ถุงใต้ตาดีขึ้นเลยชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับความดำคล้ำนะครับใต้ตาทั้งสองข้างนะครับดีขึ้นหลังทำทันทีนะครับและที่สำคัญนะครับไม่มีบาดแผลไม่ต้องพักฟื้นครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีปัญหาแบบคุณตอมแต้มนะครับมีถุงใต้ตานะครับใต้ตาดูอิดโรยนะครับอยากยกกระชับถุงใต้ตาอยากแก้ไขเรื่องปัญหาใต้ตาดำคล้ำนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ PJ Clinic ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับ